สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้นจะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับ bon o bon block นะครับ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตนมผสมถั่วลิสงนะจ๊ะ สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่า Made in Argentina นะจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาไกลจากอาร์เจนตินานะครับ ทวีปอเมริกานะครับ เดี๋ยวจะลองชิมกันบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะจ๊ะ ก่อนกินมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้มีนม ถั่วลิสง เลซิตินจากถั่วเหลือง อาจจะมีอัลมอนด์ ข้าวสาลี ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ ในส่วนของที่เป็นเนี่ยจ้าถั่วลิสงเห็นไหมถั่วลิสงนี้เขานะครับ เขียนว่าได้ถั่วลิสงนะครับมา 23% นะครับ ในส่วนของที่เป็นช็อกโกแลตนะครับ เราได้ cocoa butter มา 18 นะครับ แล้วก็เป็น cocoa mass อีก 8 ก็พูดง่ายคือโกโก้ 8 10 บวก 18 ก็ 26 แหละ ส่วนที่เขาเขียนว่าเป็นช็อกโกแลตนมนะครับ เราได้นมผงมาเท่าไหร่เนี่ย 10% นะจ๊ะ เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง กับตัวนี้นะจ๊ะ ราคา 20 บาทนะครับ ก็ชิ้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าราคานะครับก็โอเคแหละมา 20 บาทก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับขนาดไง กับซองเล็กๆนะครับ นี่สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะจ๊ะ ก็บอกกันเลยนะครับว่า คือควรจะใส่ในตู้เย็นนะจ๊ะ แล้วก็ออกมานะครับ แล้วกินเลยนะครับ นี่ดูสิมือพี่อั้นเปื้อนนะครับ ช็อกโกแลตแล้วนะครับ มันละลายในมือนะจ๊ะ นี่บล็อกขนาดนี้นะจ๊ะ โอเค คราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินไปแล้วรีวิวรสชาติได้ เขาบอกว่า เฮ้ย ตัวนี้ทำดีนะครับ อย่างแรกคือในเรื่องช็อกโกแลตนมนะครับ ไม่ต่างจากบ้านเราเลย เป็นรสชาติช็อกโกแลตนมแบบทั่วไปนะครับ ที่บ้านเราก็มีเกรดอย่างนี้ แต่มันไม่ได้หวานเท่าบ้านเรา บ้านเราถ้าเกิดทำช็อกโกแลตนมอย่างนี้นะ มันจะได้รสชาติแบบหวานมากกว่านี้นะครับ มันก็เรียนราคา 10 ถึง 15 บาท คุณไปหาได้เลยรสชาตินะครับที่เป็นช็อกโกแลตนมรสชาตินี้ แต่สิ่งที่ต่างคือ เฮ้ย ถั่วลิสงจ้า แค่ถั่วลิสงมาเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เลยอะแล้วเวลากินไปนะครับ มันก็ได้รสชาติความนุ่มของช็อกโกแลตนมใช่ไหม แล้วกัดเจอความกรุบๆกรอบๆนะครับ ของถั่วลิสง ซึ่งเฮ้ยเขาใส่ถั่วลิสงแบบเต็มๆนะครับ ไม่กักเลย เออ เฮ้ย มันก็ได้รสชาติช็อกโกแลตนมนะครับที่กัดแล้วกรุบๆกรอบๆ อร่อยมากเลยครับ เป็นการอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็อร่อยเหมือนจ้า จากนั้นนะครับ ว่าอยู่ในตู้เย็นออกมากินเลยจ้ะ ไม่งั้นอยู่ในอุณหภูมิห้องมันละลายโดนนิ้วมือนะครับ เลอะ โอเคครับเริ่มจากการรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ